อัปเดตข่าวสารตลอดทั้งวันนะคะ กับจาม Breaking News อยู่กับ วี เจ ครีมเหมือนเดิมค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะมาดูสถานการณ์ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์นะคะ จังตระกุลกล่าวถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ บอกว่าล่าสุดได้รับรายงานจากทีมสอบสวนโรคคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น ว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่เป็นรายที่ ห้า ของจังหวัดขอนแก่นแล้ว โดยผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เป็นรายที่ ห้า นะคะ เป็นหญิงชาวบ้านกุดน้ำใส หมู่หนึ่ง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ อายุ หกสิบสาม ปี โดยขณะนี้นะคะ ทางทีมสอบสวนโรคอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของการติดเชื้อ ทั้งนี้เบื้องต้นนะคะ ทราบว่าอาศัยอยู่กับลูกสาวเพียงสองคน โดยลูกสาวเพิ่งเดินทางกลับจากประเทศบาเรน และมีการ เอ่อ และมีการกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการป้องกันโรค แต่เมื่อวันที่ แปด เมษายนนะคะ ผู้ป่วยรายดังกล่าวมีอาการไข้ จึงได้เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลน้ำพอง และเข้ารับการรักษาตัวตามอาการ จนกระทั่งวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ ผู้ป่วยมีอาการแน่นหน้าอก มีอาการไอ หายใจไม่สะดวก ตรวจพบว่ามีอาการของปอดอักเสบ จึงได้มีการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พบผลเป็นบวกยืนยันทั้งสองครั้ง จึงได้ส่งตัวมารักษาต่อที่ห้องความดันลบของโรงพยาบาลขอนแก่น โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นอย่างใกล้ชิด ทางด้านในอำเภอน้ำพองนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการลงพื้นที่ไปดำเนินการตามมาตรการป้องกัน การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้ว และผู้ป่วยรายนี้นะคะ ยังเป็นรายแรกที่ติดเชื้ออยู่ในต่างอำเภอ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้มงวดในการวางมาตรการป้องกันและจำกัดไม่ให้เชื้อแพร่กระจายเป็นวงกว้างค่ะ ขณะที่ทีมสอบสวนโรคนะคะ ก็จะเร่งสอบสวนว่าผู้ป่วยได้เดินทางไปที่ไหนบ้าง มีการสัมผัสกับใครที่ไหนบ้าง และจะให้ผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อกับผู้ป่วยรายที่ ห้า มาทำการตรวจร่างกายตามมาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อโดยด่วน รวมทั้งในส่วนของทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่มีการสัมผัสและให้การรักษาผู้ป่วยรายนี้แม้ว่าจะมีการป้องกันตัวเองดีอยู่แล้ว แต่เพื่อความมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะให้มีการกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการป้องกันโรคด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็สามารถอัปเดตข่าวสารได้ผ่านทางเพจจามของเรา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอให้คุณอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติใครที่มีประวัติสุ่มเสี่ยง แล้วก็มีอาการอย่างเช่นไอนะคะ หายใจเหนื่อย หรือว่ามีไข้สูงนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยไปหาโรงพยาบาลแรกอาจจะบอกว่าเป็นไข้ธรรมดา แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ไปหาอีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อยืนยันความแน่ใจ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจจริงๆ ตรวจโควิดไปเลยจะได้จบๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตติดตามได้ที่จาม Breaking News ค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ